สวัสดีครับ มีเรื่องที่ผมค้างเอาไว้นะครับ ก็คือจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับมูเล่และสายพานนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยต้องขอย้อนกลับไปช่วงที่ผมขึ้นโปรเจกต์นี้นะครับ ก็คือผมมี ข้อสงสัยเกี่ยวกับ การวางเครื่อง การวางสายพานมูเล่นะครับ ของรถตัดหญ้า เป็นแบบรถเข็นนะครับ ตามภาพนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดู ก็คือว่าผมสงสัยว่าทำไมต้องเอียงเครื่องด้วยนะครับ ซึ่งในความเข้าใจของผม ตอนแรกเนี่ยผมก็เข้าใจมาโดยตลอดว่าเอียงเพราะว่า ไม่ให้สายพานมันหลุด นะครับ เอียงเครื่องนะครับ ไม่ให้เพื่อไม่ให้สายพานมันหลุด เพราะว่าเราทำการบิดสายพานจากมูเล่ตั้งมาเป็นมูเล่นอนนะครับ ก็เข้าใจอย่างนั้น ทีนี้ก็เกิดความสงสัยก็เลยไป ศึกษาค้นคว้าจริงๆ แล้วก็ถาม สาเหตุเนี่ยกับ คนในกลุ่มนะครับ ก็ได้สรุปมาว่าก็คือว่า ไม่ใช่เพื่อให้สายพานไม่หลุดนะครับ การที่เขาเอียงเครื่องนะครับ ให้มาอยู่ตรงกลางนะครับ ก็เพื่อ ทำให้ตัวรถเนี่ยแคบลงนะครับ แล้วก็ให้เกิดการ balance ระหว่างทางซ้ายทางขวานะครับ ในรถเข็นตัดหญ้านะครับ ถ้า ถ้ามูเล่ระหว่างแนวตั้งกับแนวนอนเนี่ยตรงกันแล้วจะสังเกตเห็นไหมครับว่าเครื่องเนี่ยจะถูกถ่ายน้ำหนักมาข้างใดข้างหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่สนใจเรื่อง balance ของตัวรถนะครับ เราก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องเอียงตัวเครื่องนะครับ ขอให้เพียงแค่มูเล่ตัว ตัวตามกับตัวขับเนี่ย ตรงตรงกันนะครับ ก็แค่นี้ก็จะทำให้ สายพานไม่หลุดนะครับ พอเราได้ตำแหน่งการวางของเครื่องแล้วก็มูเล่ต่างๆนะครับ ก็มาดูเลือกชนิดของสายพานนะครับ ซึ่งผมก็ รู้เพียงแค่ว่ามันมี แค่สองชนิด A ร่อง A กับร่อง B ซึ่งสายพานเนี่ยจะมี หลากหลายรูปแบบมากเลยนะครับ ผมก็เลยเลือกแค่เฉพาะที่มันเป็นมาตรฐานทั่วๆไป เผื่อที่มันจะได้หาซื้อง่ายเปลี่ยนง่ายนะครับ โดยรถของผมเนี่ยจะใช้เป็นร่อง A ทั้งหมดนะครับ เพราะว่า มันถูกบังคับโดยมูเล่คลัตช์ตัวนี้นะครับ มูเล่คลัตช์ตัวนี้นะครับ มันเป็นร่อง A นะครับ ทุกอย่างมันก็เลยเป็น A ไปหมดนะครับ ซึ่งตามคำแนะนำแล้วเนี่ย ควรที่จะเป็นร่อง B นะครับ เพราะว่าร่อง B เนี่ยก็จะมีความหนาแล้วก็มีความแข็งแรง มากกว่านะครับ ต่อมานะครับก็เป็นการเลือกอัตราทดของมูเล่นะครับ ซึ่งจากเครื่องยนต์นะครับเป็นสามนิ้วนะครับอันนั้นถูกบังคับโดยปริยายเพราะว่าเราต้องการเป็นคลัตช์นะครับตรงตัวขับนะครับต่อมาตัวไดชาร์จเนี่ยก็เป็นสามนิ้ว อันนี้เนี่ยมาตัวตามเนี่ย ก็จะต้องมาดูว่าแบบไหนเนี่ยถึงจะเหมาะสมนะครับ ซึ่งผมเนี่ยไล่มาตั้งแต่ขนาดนี้เลยนะครับ อันนี้ เป็นห้านิ้วนะครับ เป็นขนาดห้านิ้ว ก็ลองลองใส่ดูนะครับ ลองใส่ดูแล้วก็ลองเอาไปใช้งานดูเนี่ย ขับสามนิ้วแล้วก็ตามห้านิ้วเนี่ยข้อดีของมันนะครับก็คือจะได้รอบความเร็วที่สูงมากนะครับ ก็จะทำให้หญ้าที่มี ความ ความแข็ง เขาเรียกว่าอะไรอะ ที่มันเหนียวเหนียวนะครับ มันก็จะมีความเร็วในการปัดเนี่ยเร็วขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เดี๋ยวพาไปดูหญ้าที่มัน ที่มันจะต้องใช้ความเร็วสูงๆในการปัดนะครับ เนี่ยนะครับอันนี้เขาเรียกว่าหญ้าอะไรหญ้าตีนนกไหมครับ น่าจะใช่นะครับคือหญ้าแบบเนี้ยนะครับ ถ้ารอบต่ำเนี่ย ก็จะตัดไม่ค่อยไม่ค่อยขาดนะครับเพราะว่ามันเหนียวแล้วมันก็จะลู่ จะลู่ไปตาม ไปตาม ไปตามใบนะครับก็จะตัดไม่ค่อยออกนะครับก็จะต้องใช้ ความเร็วสูงๆนะครับแต่สำหรับงานสวนของผมนะครับยังไม่ตอบโจทย์นะครับเพราะว่า ความเร็วสูงก็จริงแต่มันไม่มีพละกำลังนะครับก็คือถ้าเจอหญ้าหนาๆเนี่ยจบเลยครับไปไม่ได้เลยนะครับ ก็คืออันนี้ผมลองแล้วนะครับลองแล้วกับตัว ก็ถอดออกนะครับใช้ได้แป๊บเดียว ต่อมานะครับก็ขยับมาเป็นหกนิ้วนะครับ ผมเคยบอกไว้แล้วนะครับว่าผมคำนวณเกี่ยวกับเครื่องกลเนี่ยไม่เป็นนะครับก็ต้องลองอย่างเดียวต้องซื้อมาลองนะครับซื้อมาลองว่าแบบขนาดไหนถึงจะ เหมาะสมนะครับ ก็ขยับมาเป็นหกนิ้ว หกนิ้วเนี่ยก็ยังเจอหญ้าหนาอีกนะครับหญ้าหญ้าหนาๆมากๆเนี่ยก็ติดนะครับไปไม่ได้เหมือนกันนะครับ โดยทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะครับตัวตัวตาม ตัวขับยังเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ <coughs> เพิ่มขนาดเครื่องยนต์นะครับจาก หกจุดห้า แรงมาเป็น เจ็ด แรงเนี่ย ผมคิดว่ามันจะดีขึ้นมันก็ใช้ ตัว หก นิ้วเนี่ยในพื้นที่เดิมเนี่ย ก็ยังไม่ได้นะครับ จนมามาเป็นตัวนี้นะครับตัว เจ็ด นิ้ว ตัว ขับ สาม ตัวตาม เจ็ด สำหรับผมนะครับ ย้ำนะครับสำหรับผมนะครับก็คือว่าเหมาะสมนะครับก็คือว่าความเร็วก็ยังพอโอเคแล้วก็พละกำลังเนี่ยค่อนข้างที่จะ พอใจนะครับ ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับ ในการที่ผมตัดหญ้าหรือต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่ๆนะครับ ต่อมานะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นในการวางสายพานแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นมูเล่เล็กๆนะครับ อย่างเช่น ห้า นิ้วหรือ หก นิ้วนะครับ ถ้าเราตัวขับเนี่ยเป็นแนวตั้งแล้วตัวตามเป็นแนวนอนแล้วเราบิดสายพานนะครับ ถ้าเป็นเล็กๆนะครับ มันจะไม่เกิดปัญหาว่าเกิดจาก จะทำให้สายพานหลุดนะครับ ห้า นิ้ว หก นิ้วเนี่ย ก็ยังบิดได้แล้วก็ยังไม่หลุดนะครับ พอขึ้นมาเป็น เจ็ด นิ้วนะครับ พอขึ้นมาเป็น เจ็ด นิ้วปุ๊บเนี่ยระยะ ความห่างของตัวสายพานเนี่ยมันห่างมากนะครับ จะทำให้ตัว ตัวขับหลุดได้นะครับ ก็เลยใช้วิธีในการเตะสายพานนะครับ ใช้ลูกกลิ้งเนี่ยเตะสายพาน ผมก็มีเวอร์ชั่นตั้งแต่แรกๆนะครับ ก็คืออันนี้เป็นเวอร์ชั่นแรก ผมก็ใช้เป็นลูกปืนนะครับต่อลูกปืนในการเตะนะครับ ในการเตะสายพานให้เข้าให้เข้าระยะ ข้างในนะครับ มันจะได้ไม่หลุด ตัวนี้นะครับ ก็ก็ใช้ได้ดีนะครับ ก็ทนดีแต่ปัญหาก็คือว่ามันไม่มีร่องในการกันหลุดนะครับ การหลุด ก็เลยขยับ จากเวอร์ชันนี้นะครับ มาเป็น เวอร์ชันนี้นะครับ เป็นลูกรอกตัวนี้ อันนี้ก็ซื้อถูกๆมานะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้เป็นอลูมิเนียม ก็ใช้ใช้ไปเนี่ย เจอปัญหาอย่างนี้นะครับ สภาพของสายพาน เป็นอย่างนี้นะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมอ่ะก็คิดว่าอ่า เป็นเพราะว่าเราเตะด้านหลังสายพาน แล้วก็สายพานเนี่ยมัน มันไม่ใช่ มันไม่รองรับการทำงาน ของด้านหลังอย่างเงี้ย แต่เมื่อเมื่อดูเมื่อดูอ่าการใช้งานสายพานทั่วไปนะครับ อย่างเช่นสายพานรถไถ นะครับ เขาก็มีการเตะด้านหลังสายพานเหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมก็เลยมาพิจารณาดูว่า อ่ามันอาจจะเป็นตัวนี้นะครับ เพราะว่าคุณสมบัติของอลูมิเนียมเนี่ยมันจะมีความร้อนสูงมากนะครับ แล้วก็ด้วยด้วยเส้นผ่าศูนย์กลางของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะเล็กนะครับ มันก็เลยทำให้มีความทำให้มันสะสมความร้อนที่ด้านหลัง สายพานเนี่ยมากนะครับ แล้วก็ ด้วยตัวเนี่ยมันสึก มันสึกหรอเร็ว แล้วก็มันไม่เรียบนะครับ มันก็เลยทำให้ ด้านหลังสายพานเนี่ย มันเป็นสภาพแบบนี้นะครับ ไอ้เรื่องยี่ห้อของสายพานเนี่ยก็พยายามดูนะครับว่า ว่ามัน ยี่ห้อไหนมันจะดีนะครับ ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยก็เป็นยี่ห้อ ยี่ห้อดังเลยนะครับ ก็ก็ยังมีสภาพแบบนี้ ถ้าเป็นยี่ห้อถูกๆเนี่ยมันก็จะ ใช้งานก็จะเสื่อมเร็วนะครับ อันนี้ก็เส้นเราตกประมาณ ห้าสิบหกสิบ บาทนะครับ อันนี้ก็จะขาดง่ายนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยไม่เป็นไรนะครับ เพราะเพราะว่าใช้เวอร์ชั่นของของลูกปืนตัวนี้นะครับ เวอร์ชันของลูกปืนตัวนี้ด้านหลังนี้ไม่เป็นไรนะครับ พอ พอจบจากลูกกลิ้งตัวนี้นะครับ พอจบจากลูกกลิ้งตัวนี้ก็เลย หา ตัวใหม่มานะครับ ก็เลย มาเป็นเวอร์ชั่นตัวนี้นะครับ เวอร์ชันล่าสุดเพิ่งทดสอบได้ไม่เท่าไหร่เองนะครับ ก็เป็น ลูกกลิ้งเตะของรถไถเลยนะครับ ก็ทำท่าทำทางจะใช้ตั้งนานแล้วนะครับ แต่เพียงเพราะว่ายังหาตัวเล็กๆไม่ได้ อันนี้ก็เลยจำใจซื้อตัวใหญ่มานะครับ คืออยากจะได้ตัวเล็กกว่านี้อีกสักหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวต้องลองใช้ต่อไปนะครับว่าผลมันจะเป็นยังไงนะครับ เรื่องสายพานนะครับ ยังเจออีกปัญหาหนึ่งนะครับ นี่นะครับ จะเห็นว่า ด้านหนึ่งเนี่ย จะทุกด้านหนึ่งเนี่ยจะขาดแล้วนะครับ สาเหตุของมันนะครับ เป็นเพราะว่า เกิดจากที่ว่าเราเตะสายพานไม่พอนะครับ เราเตะสายพานเข้ามาด้านในไม่พอนะครับทำให้ตัวขอบ ตัวขอบของมูเล่นะครับ ตัวขอบของมูเล่เนี่ยมันกัดนะครับ มันกัดสายพานนะครับ มันกัดสายพาน อันเนี้ย คือใช้แค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าผมดันสายพานไม่พอนะครับ สรุปเรื่องสายพานและมูเล่นะครับ ก็ แบบนี้มันก็ใช้ได้นะครับ แต่จะใช้ได้เต็มประสิทธิภาพของมันหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ผมก็ตอบไม่ได้นะครับ แต่สำหรับส่วนตัวนะครับ ผมว่าทางที่ดีเนี่ย ถ้าเป็นมูเล่ตั้ง มูเล่ตั้งทั้งสองตัวเนี่ย ก็จะทำให้ ลดความเสียหายของสายพานได้มากกว่าการที่ บิดสายพานแบบนี้นะครับ โดยค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสายพานเนี่ย ก็ ปีหนึ่งก็ตกประมาณ สองถึงสาม เส้นนะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวก็ ก็ยังพอรับได้นะครับ แต่ มันจะต้องดีกว่านี้หรือเปล่า อันนี้ผมก็ต้องลอง ทดสอบ ทำต่อไปนะครับ ยี่ห้อของสายพานนะครับ ผมก็จะใช้หลักๆก็อยู่สองยี่ห้อนี้นะครับ ส่วนยี่ห้ออื่นๆเนี่ยผมก็เอาซื้อมาใช้เพื่อทดลองดูนะครับ โดยยี่ห้อนี้นะครับ ผมยังไม่ได้ลองใช้กับตัวโมเล่ตามนะครับ แต่ผมใช้กับตัว นี้นะครับ ใช้กับตัวนี้เนี่ย ผมถือว่าสอบผ่านเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ใช้มานานมากนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยจะถูกเปลี่ยน บ่อยมากนะครับ ก็เลย กัดฟันนะครับซื้อ เส้นนี้มานะครับเพราะว่า อยากผมอยากจะแก้ปัญหาเนี่ยให้มันโอเคก่อนนะครับแล้วค่อย ถึงจะใช้ตัวแพงนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับเรื่องอตัวสายพานและมูเล่ขับนะครับขอบคุณสำหรับผู้ติดตามช่องนะครับขอบคุณจากใจจริงๆนะครับ ผมก็จะพยายามมาเล่าเรื่องอัปเดตแชร์ประสบการณ์นะครับเกี่ยวกับการทำรถตัดหญ้านะครับ ผมมีโปรเจกต์อีกหนึ่งโปรเจกต์นะครับ เกี่ยวกับการตัดหญ้าเนี่ยนะครับก็ รอของ เพื่อที่จะส่งมานะครับกำลังรวบรวมซื้อของนะครับ ก็ติดตามกันต่อไปนะครับว่าผมจะทำอะไร ในคราวต่อไปนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ